ห่มผ้าเลย เอเอเลยปั๊บอ่ะ หืม เอเอลงไปข้างพี่ภูมิน่ะ แล้วก็ภูมิเอารถไปเก็บข้างๆภูมิสิ เอารถให้พี่ภูมิไปเก็บ ขนขึ้นมาทำไมบนที่นอนเนี่ย เก็บไว้ข้างๆกับภูมิบนโต๊ะน่ะ บนโต๊ะ โต๊ะเหรอตรงนั้นน่ะ อีกอันอีกคันนึงเอาไปให้พี่ภูมิ แล้วก็นอนหมอนอยู่ไหนปั๊บ
Om du sover kan jag dö. Kan jag bra och vila utan dig.
ผ้าห่มอยู่ไหน อืม เออ เอเอลงไป อืมไอ้อ้วนนอนเซ็กซี่ใช่ พากันนอนได้แล้วลูกพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนกัน
Mm.
เออเออจ้ะจ้ะ ไม่ต้องพูดปั๊บไม่ต้องพูดลูก ปั๊บ อืม นอนลูกนอน เพชรภูมิภูมิ นั่งเพชรสี่บ่สำบายค่ะเป็นไข้หวัดใหญ่ เจ็บคิง เจ็บเนื้อเจ็บตัวไม่มีแรงกินบ่ได้ พึ่งเงินฟื้นพึ่งฟื้นนั่นป่วย บ่ทันได้พอสองเดือนซ้ำ สองเดือนนะนะ มาฟื้นฟื้นป่วยได้สองเดือนกำลังกินแซ่บกำลังกินหลาย อันพ่อเอามาส่งว่าเป็นไข้ว่าซั่นเดะไข้ขึ้นเมื่อคืนนี้ ให้แม่ดูแลดีกว่าซั่นเดะยามลูกเป็นลูกหยังกับ เขาก็คิดว่าแม่ดูแลได้ดีกว่าแล้วก็เป็นจั่งซั้นล่ะค่ะ อืม อันมื้ออื่นแม่ปูก็บ่ได้ไปโรงเรียนดอก คงสิอั่น โทรไปลาครูอาจจะทั้งอาทิตย์เลยค่ะเพราะว่าอั่น คันเพิ่นเป็นไข้จั่งซี้แล้วเพิ่นเป็นแบบเป็นอาทิตย์หนึ่งเลย อันปุบปับกำลังอั่นปุบปับหายดี กำลังดีขึ้นละบ่มีไข้ละบ่มีน้ำมูกละ
Mamma.
อัน
Mamma.
พี่เพชรก็สิมาเป็นต่อ ย้านตั้งแต่อั่นเสร็จจากเพชรแล้วแล้วนี่ก็สิเป็นพี่ภูมินี่ล่ะ แม่ก็บ่สำบายนำค่ะ แม่ปูก็อั่นหวัดลงคอ โอ้ยป่วยกันหมดบ้านเลย
Jag tar bilarna.
ปั๊บ ปั๊บอยากลองใช่ไหมปั๊บอยากออกไปนอนข้างนอกใช่ไหมลูก เนเอก็ขึ้นมา เอารถไปเก็บ แม่ไม่ให้ของเล่นบนบนที่นอน เอารถให้พี่ภูมิไปเก็บ
Måste du? Jag vill nästan kommer slänga allt.
ฮะ
Nästan kommer slänga.
ต้อง ให้แม่พูดกี่ครั้งเออ
Oh, jag kommer nästan slänga allt de där ut i
ห่มผ้าด้วย
fönstret.
ห่มผ้าให้พี่ภูมิด้วยพี่ภูมิด้วยปั๊บบอกให้อ้วนมันนอนห่มผ้าด้วย
Jag gör det.
เอา say good night หน่อยพี่ปั๊บ good night นัตตีนัตตีก่อนเร็ว good night
Ah.
โอ้ยเออผ้าห่มเพิ่นหลุดอ่ะอ่ะ
Venus. Till Gud säger!
พี่ภูมิไปปิดไฟแล้วแล้วลูกปะ
Det där. Jack,
อัน
Jack, Jack. Nej, för Gud säger
แม่ต้องนอนใกล้พี่เพชรเทื่อเพิ่นนั่นย่านอ้วกยามกลางคืนนะคะคิงอุ่นๆอยู่นอนหลับบ่สนหยังนอนหลับแต่หัวค่ำหลับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งพุ่น
Ah. Jack, Jack, Jack,
พี่ภูมิ
I.
พี่ภูมิวางแท็บลงแล้วก็ปิดไฟลูกนอนได้แล้วปะเออไม่ไม่ต้องสั่งเขาแม่สั่งคนเดียวปั๊บปิดก่อน
Nej, nej,